สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวจะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล ก็ยังคงไม่จบนะครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติกาหน้านะครับอย่างโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับของสโมสรอาเจก ถึงแม้ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่าทางสโมสรนะครับอาเจกกับไบรตันนะครับได้ตกลงในส่วนของค่าตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ติดปัญหาในส่วนของเงื่อนไขส่วนตัวนะครับที่โมฮัมเหม็ดกูดุสไม่ยินยอมนะครับในการจะย้ายไปอยู่กับทางไบรตันนะครับทำให้ดีลดังกล่าวล่มลงนะครับ ก็ทำให้สโมสรนะครับอย่างอาร์เซนอลเชลซีและก็สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับยังคงมีความหวังในการคว้าตัวนักเตะรายโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับสโมสรเวสต์แฮมได้ยื่นข้อเสนอฉบับที่สองนะครับในการดึงตัว โมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ถูกต้นสังกัดนะครับอาเจกปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว และยังอยู่ในขั้นตอนนะครับการเจรจานะครับในส่วนของค่าตัวนักเตะอยู่ณเวลานี้นะครับ หากว่านะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับให้ความสนใจในการดึงตัวโมฮัมเหม็ดกูดุสจริงก็น่าจะเพียงพอนะครับจำนวนเงินประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่ทางอาร์เซนอลอาจจะมีการตัดสินใจนะครับในการ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับในท้ายตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะครับจำนวนเงินประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอนะครับในการดึงตัวนักเตะ ข่าวต่อมานะครับจะเป็นนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาของสโมสรอาร์เซนอลอย่างฟาราดินบาโรกุลนะครับ โดยสถานะนักเตะนะครับค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่าอยู่ในการเสนอนะครับในส่วนของการปล่อยตัว ออกในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับของอาร์เซนอล ถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากสโมสรนะครับในยุโรปหลายสโมสรแต่ด้วยค่าตัวนะครับที่ทางอาร์เซนอลตั้งไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับก็ยังคงเป็นปัญหาหลัก ที่ทำให้หลายสโมสรนะครับยังลังเลอยู่ในการเสนอราคานะครับจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์ โดยสโมสรโมนาโกนะครับถือว่าเป็นสโมสรที่ใกล้เคียงในการคว้าตัวนักเตะ มากที่สุดนะครับในการยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับถึงแม้ว่าจะถูก อาร์เซนอลนะครับปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว แต่ทางโมนาโกนะครับก็ยังคงมีการ เจรจาต่อรองในส่วนของค่าตัวนักเตะอยู่ณเวลานี้นะครับ และมีความเป็นไปได้นะครับที่ทางสโมสรโมนาโกนะครับจะยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ที่มีมูลค่านะครับสูงกว่า ฉบับเดิมจำนวน สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับน่าจะอยู่ราวประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับในการยื่นข้อเสนอในฉบับที่สอง โดยมีสโมสรนะครับคู่แข่งสำคัญของโมนาโกนะครับอย่างสโมสรเชลซีนะครับที่ต่างก็ให้ความสนใจนะครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับ โดยพวกเขานะครับต้องการนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับอีกตัวหนึ่งนะครับในการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยมองว่านักเตะนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับอย่างฟอราดินบาโรกุลน่าจะเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจนะครับในการดึงเข้ามา เสริมความแข็งแกร่งนะครับในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ ซึ่งข้อเสนอเชลซีนะครับน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับที่ทางเชลซีจะยื่นข้อเสนอนะครับจำนวนไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับในการ เร่งปิดดีลนักเตะรายนี้นะครับภายในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับสโมสรอาร์เซนอลจะตัดสินใจในการลดราคานะครับนักเตะ อย่างฟลารินบาโลกุนนะครับจากเป้าหมายเดิมนะครับห้าสิบ ล้านปอนด์ให้เหลือ สี่สิบ ล้านปอนด์ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าสามารถลดค่าตัวนะครับ ให้เหลือประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะมีสโมสรนะครับอย่างโมนาโกแล้วก็เชลซีนะครับกระโดดมาเป็นคู่แข่งสำคัญนะครับในการ ดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับไปใช้งานต่อ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ